มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับนะ จะมาอัปเดตหน้างานนะครับหลังจากที่ทำมา สี่วันละนะครับ นี่นะครับ เป็นงานฝ้าเพดานแล้วก็ไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็ พื้นนะครับพื้นจากเสาลงมาก็ประมาณ สองเมตรสี่สิบนะครับ จากระดับ ตัวไม้เนี่ยครับ ลงมาพื้นนี่ครับ สองเมตรสี่สิบ ประมาณนี้นะครับถึงพื้นดินนะครับ ดูแล้วมันจะต่ำเกินไปนะครับเพราะว่าไม้ตัวนี้ ลักษณะโครงเสานะครับ ตั้งเสาแล้วก็โครงไม้ตัวนี้นะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า หนึ่งร้อยสี่เซนนะครับ ตรงตัวนี้นะครับเสาด้านหน้านะครับ นี่คือเสาด้านหน้า หนึ่งร้อยสิบสองเซนนะครับ มาต้นนี้ หนึ่งร้อยเก้าเซนนะครับ แล้วก็จะมาดูต้นนี้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดเซนนะครับ จากการจับระดับ นี่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดเซนนะครับ แล้วเราก็จะมาดู ด้านหน้าฝั่งนี้นะครับที่หาหากัน นะครับว่าระดับมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็กลายเป็นสาเหตุที่ ทำไมต้องทำ เป็นฝ้าลักษณะคล้ายๆฝ้าหลุมนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า นะครับนี่ นะครับ ทุกต้นไม่เท่ากันนะครับ นะครับ ตัวนี้เท่ากันนะครับ แล้วก็จะมาหาตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสาม นะครับ ตัวนี้นะครับนี่เส้นเห็นไหมครับเส้นจับระดับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ปัญหานะครับ นี่ครับ ก็เลย ต้องทำลักษณะหุ้ม หุ้มไม้ตัวนี้เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องนะครับ นะครับ นี่ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็นกล่องตัวนี้ตรงกลางก็จะเป็นกล่อง กล่องใหญ่ขึ้นมาจะสร้างเป็นโครงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคานนะครับ ตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ เนี่ยครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ จะสร้างหุ้ม สร้างกล่องหุ้มหุ้มโครงไม้ตัวนี้ นะครับ ซึ่ง หาระดับนะครับ สรุปแล้วต้นเสาแต่ละต้น จะไม่เท่ากันนะครับ วัดขึ้นจาก ตรงไม้นะครับไม้คือนะครับ ก็เลยสร้างเป็นหลุม เป็นกล่องขึ้นออกมาแบบนี้แล้วก็จะ ยังไงยังไงก็มันเป็นกล่องแล้วก็ทำเป็นหลุมให้มันสวยงามซะเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นศาลาวัดนะครับ ส่วนด้านงานไฟฟ้านะครับก็จะปล่อยสายทิ้งไว้ เพื่อนะครับ ปล่อยสายทิ้งไว้เพื่อ อ่าติดพัดลมนะครับถ้ามีโอกาส ถ้า เกิดว่าทางวัดนะครับ นี่ครับ เดินท่อไว้เรียบร้อยแล้วครับระบบงานไว้เรียบร้อยนะครับ ท่อสีฟ้านี่ก็เป็นท่อไฟนะครับ ระบบไฟที่ช่าง เก่าทำไว้นะครับ ระยงระยางแบบนี้นะครับ ก็จะปรับใหม่นะครับคุยกันรายละเอียดเรียบร้อยนะครับกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็บอกว่า แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ซึ่งก็จะได้ ทำนะครับ คุยแบบกันแล้วนะครับก็ได้ทำนะครับ งานหลักๆนะครับ จริงๆนะครับงาน สี่วันเนี่ย ขนาดนี้นะครับ ก็เกือบเกือบจะเสร็จนะครับ ทีนี้มันมามีกล่องตัวนี้ขึ้นมานะครับมันต้อง แล้วก็ต้องมาหาระดับใหม่หมดนะครับ เพราะว่าระดับมันไม่เท่ากันก็เลย เป็นปัญหาสร้างกล่องสร้างอะไรเหมือนทำฝ้าหลุมนะครับ ก็เลยทำให้งานมัน ลำบากขึ้นนะครับ นี่ครับ สำหรับงานนะครับโครงงานก็ จบเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นในการวางระบบนะครับ ก็เหลือแต่อุปกรณ์นะครับซึ่งก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ เดี๋ยวจะแปะ เลขที่บัญชีไว้นะครับ ใต้ ที่คลิปนะครับที่จะปักหมุดไว้นะครับ ท่านสามารถร่วมทำบุญได้นะครับ โดยเป็นบัญชีของวัดนะครับ ทางผมจะไม่ อ่า เป็นแค่สะพานบุญนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับเรื่องการเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นแค่สะพานบุญท่านใดที่ต้องการทำบุญนะครับ ก็ให้ อ่าโอนไปที่ทางวัดได้เลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือรายละเอียดงาน โดยคร่าวๆนะครับ ก็เริ่มจะยิงแผ่นแล้วก็เก็บ รายละเอียดนะครับ ซึ่งก็ เป็นงานที่ ดูจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับ ส่วนระบบระบบ ไฟฟ้านะครับ ก็ต้อง วางให้มันเป็นระบบนะครับ ตามที่สถานที่ นะครับ อย่างเป็นหลุมแล้วก็จะ จัดทำให้มัน สวยงามขึ้นนะครับ นี่ครับมาอัปเดตนะครับ งานที่ทำที่นี่นะครับ แล้วก็ระบบงาน ฝ้าเพดานไฟฟ้านะครับ แจ้งข่าว เอฟ ซี ทุกท่าน หากจะต้องการร่วมทำบุญนะครับ ก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้นะครับ ว่าท่านสามารถร่วมทำบุญได้ ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ